สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของแบบรูปของจำนวนซ้ำค่ะ เป็นการทบทวนอีกรอบนึงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชมเฉลย การบ้านของเมื่อวันจันทร์กันก่อนเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เลขฮินดูอาราบิก หกร้อยยี่สิบสาม ค่ะ อ่านเป็น หกร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ต่อมาข้อสองนะคะ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เขียนเป็นเลขไทยกับเลขอาราบิกได้ดังนี้นะคะ ส่วนตัวหนังสือเขียนได้คือ สี่ร้อยเก้าสิบสาม นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข้อสามนะคะ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด เลขไทยกับเลขฮินดูอาราบิกเขียนได้ดังนี้ค่ะ ส่วนตัวหนังสือนะคะ เป็น แปดร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เขียนเป็นเลขไทยกับเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ค่ะ ส่วนตัวหนังสือนะคะ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะคะ เขียนเป็นเลขไทยกับเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้ค่ะ ส่วนตัวหนังสือก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ ไหนใครถูกหมดบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ การเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะคะ มาดูกันที่ข้อหนึ่งนะคะ ตอบมากกว่า ข้อสอง น้อยกว่า ข้อสาม เท่ากัน ข้อสี่ น้อยกว่า ข้อห้า เท่ากัน ข้อหก น้อยกว่า ข้อเจ็ด มากกว่า ข้อแปด มากกว่าค่ะ ข้อเก้า เท่ากัน และข้อสุดท้าย น้อยกว่าค่ะ ไหนใครถูกหมดบ้างเอ่ย ตบมือให้ตัวเองดังๆได้เลยนะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สี่สิบสอง กับ สี่สิบสาม ค่ะ ถ้าเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยว teacher จะเริ่มสอนแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนกันในเรื่องของแบบรูปซ้ำของจำนวนค่ะ teacher เคยสอนไปแล้วนะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะ มาทวนกันเลยค่ะ แบบรูปซ้ำของจำนวน พิจารณาแบบรูปของจำนวนต่อไปนี้ค่ะ มีเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง และช่องว่างนะคะ จะเห็นได้ว่าแบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์ ศูนย์ และ สอง ซ้ำกัน สอง ชุดค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่อยู่ในช่องว่างคือเลขศูนย์และเลขสองนั่นเองค่ะ เรียกแบบรูป ศูนย์ สอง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  นะคะ ว่าแบบรูปซ้ำโดยมีศูนย์และสองเป็นชุดซ้ำค่ะ ความสัมพันธ์ของแบบรูปซ้ำชุดนี้คือ แบบรูปซ้ำของจำนวนศูนย์และสองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ มีเลข สามสิบ สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สามสิบ และ สี่สิบ ค่ะ และจำนวนในช่องว่าง เด็กๆคิดว่าช่องว่างที่หายไปเนี่ยเราควรเติมเลขอะไรคะ วิธีทำนะคะ แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์ของ สามสิบ และ สี่สิบ ค่ะ ซ้ำกันเป็นชุด ชุดละสองจำนวนค่ะ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมทั้งสองช่องก็คือ สามสิบ และ สี่สิบ ค่ะ เรียกแบบรูป สามสิบ สี่สิบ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  ว่าแบบรูปซ้ำโดยมี สามสิบ และ สี่สิบ เป็นชุดซ้ำค่ะ ความสัมพันธ์ของแบบรูปซ้ำชุดนี้คือ แบบรูปซ้ำของจำนวน สามสิบ และ สี่สิบ นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะตัวอย่างที่สองค่ะ สิบเจ็ด เจ็ด สิบเจ็ด เจ็ด สิบเจ็ด เจ็ด และเลขในช่องว่างค่ะ วิธีทำนะคะ แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์ของ สิบเจ็ด และ เจ็ด ค่ะ ซ้ำกันเป็นชุดชุดละสองจำนวนค่ะ ดังนั้นจำนวนที่อยู่ในช่องว่างสองช่องก็คือ สิบเจ็ด และ เจ็ด นั่นเองค่ะ เรียกแบบรูป สิบเจ็ด เจ็ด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  ว่าแบบรูปซ้ำโดยมี สิบเจ็ด และ เจ็ด เป็นชุดซ้ำค่ะ ความสัมพันธ์ของแบบรูปซ้ำชุดนี้คือ แบบรูปซ้ำของจำนวน สิบเจ็ด และ เจ็ด นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ และ แปดสิบ แปดสิบ ค่ะ แบบรูปนี้คือแบบรูปซ้ำโดยมี เจ็ดสิบ และ แปดสิบ นะคะ เป็นรูปซ้ำครั้งละสองจำนวนค่ะ ต่อมานะคะ teacher จะมาขอเสริม นอกเหนือจากในหนังสือเรียนนะคะ จะเป็นแบบรูปซ้ำของรูปภาพค่ะ มีวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม และจำนวนที่หายไปอีกสองรูปค่ะ วิธีทำนะคะ แบบรูปนี้แสดงความสัมพันธ์ของวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมค่ะ ซ้ำกันเป็นชุดชุดละสามภาพนะคะ ดังนั้นนะคะจำนวนที่อยู่ในช่องว่างสามช่องก็คือวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมค่ะ เรียกแบบรูปวงกลม สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม วงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมว่าแบบรูปซ้ำโดยมีวงกลมสี่เหลี่ยมและสามเหลี่ยมเป็นชุดซ้ำกันนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ของแบบรูปซ้ำชุดนี้คือแบบรูปซ้ำของรูปภาพวงกลมสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด ค่ะ จะเป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เด็กๆทำแล้วเดี๋ยวเก็บมาไว้ให้ teacher ตรวจตอนเปิดเทอมนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้ teacher ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ